เอารถถังไปต่อยกับอย่างรู้หรือว่าอะไรเงี้ยก็โดนเคยโดนเตะไหมครับ
โอ้ผมเคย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 ต่อยครับเคยเคยอ่าไป ไปต่อยไฟที่สองเทนชินก็แล้วก็ต่อยเทนชินเสร็จอีกไฟหนึ่งเขาชื่อยูกิเหมือนกันแหละ
อ่ายูกิใช่
ใช่ก็โอ้โหเขาเตะแบบบางทีแต่แต่ยูกิคนนี้คือมันเตะเบิ้ลไง ปั๊บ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 ไม่ใช่แบบทีจอดทีจอดมันก็เขาเตะ จากตรงเนี้ยไม่ขึ้นมานะ ตั้งแต่หัวเข่าเลยลงนะ เตะแบบโอ้จนกระเพกนะ ไฟนั้นกระเพกเลยขาขาไฟยอมรับเลยญี่ปุ่นแบบแต่เราก็ไม่ไม่ไม่คิดเลยว่าลูกนั้นจะมาเป็นความรุนแรงในวันนี้เราก็บอกพื้นฐานมวยไทย มันมันก็ต้องยอมรับเขาว่าเขาก็เก่งลูกนี้แล้ว มันต้องกล้าเตะอ่ะโอ้โหผม เคยซ้อมนะเตะโดนบางทีโดนนิ้วอ่ะหน้าแข้งโดนนิ้วนิ้วยังเจ็บอ่ะเราก็ไม่กล้าแต่โอ้โหเขาแบบฝึกความทนทานตรงนั้นอ่ะ
ถ้างั้น ถ้างั้นมีวิธีการไหมถึงตอนนี้ละ ลูกแบบนี้ครับ
โอ้โหไม่มีหรอกพี่ การลำบากพี่ต่อให้เรายกบังกันแล้วมันมันโอ้คนมันเตะอยู่ตลอดอ่ะ มันมันมันการลำบากมันไม่มีลูกแก้ถ้าสมมตินั่นแหละก็วิธีเดียวเขาเตะยกบังคืออย่างที่ทุกคนเห็น เขาต่อยต้องบล็อกยังไงมันก็เป็น standard แต่ผมถามว่าโดนเตะขาแบบย้ำๆแบบนี้แล้วเตะทั้งในเตะทั้งนอก มันเตะล่างอ่ะ มัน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 บางลำบากอ่ะเพราะว่ามันชิ้นส่วนตรงนี้มันมันมันบางอ่ะถ้าตรงเนี้ยยังพอทนมันมีก้อนเนื้อที่ใหญ่มัดเนื้อที่ใหญ่ที่คอยทนโดนสักสิบทีค่อยรู้สึกแต่พวกนี้โดนทีสองทีเริ่มชาแล้วมันเหมือนมีอะไรไปตีเส้นอ่ะติ๊ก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 อะไรเงี้ยใช่ มันเส้นเยอะมากพี่เพราะมันมันมันเป็นเนื้อเนื้อไขมันมันบางอ่ะ
อ่า
ไขมันมันจะไปอยู่ตรงนี้ไง
อ่าใช่
ใช่มัดกล้ามมันจะอยู่นี่แต่ตรงนี้มันเหมือนแบบใกล้กระดูกแล้วเส้นเส้นที่ยึดกระดูกไอ้พวกเนี้ยมันเยอะมากแล้วพอเตะเตะไปเหมือนไปกระทบกับกระดูกกันแล้วมัน โอ้ มัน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 ยากอะที่จะแก้อืมนอกจาก เดินแบบยืนแบบมือเอามือยืนอย่างเงี้ย เพราะมันเตะขายไปล่ะ แล้วก็เหมือนขึ้นอย่างเงี้ย ใครอะ
มันจะเป็น hand kick เลยเด็ก
ไม่รู้มันมันก็ต้องเตะข้างบนไง ขาอยู่ข้างบนแล้วไง อันนี้ขำๆพี่ขำๆห้าบาทสิบบาทอะไรพี่นะ ฮะไม่ว่าเลย
พูดถึงพูดถึงเราเจอกับจ้าวเสือใหญ่เป็นไงครับจ้าวเสือใหญ่นี่ได้คุยอะไรกันนะครับเขาเขาควรจะลดไปต่อยร้อยยี่สิบห้าปอนด์ในในความรู้สึกของ
ก็ผมผมก็อ่าเมื่อน้องน้องมาปรึกษาอะไรอะไรเนี่ยผมก็ถามว่าแล้วเรา มีแรงหรือเปล่าถ้าเราจะลดไปเราเราต้องเอาตัวเราเป็นหลักถ้าถามว่าคุณลดไปเนี่ยคุณมีแรงปะทะเขาไหม แต่ถ้าเราขึ้นไปเนี่ย คุณกำลังคุณจะสู้กับ เวทของเขาไหมคุณต้องเอาความ balance ของคุณอ่ะให้มันให้มันรู้ก่อนตัวตัวเขาจะรู้แล้วเขาจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้ผมก็บอกเขาไปถ้าถ้าถ้าเราคิดว่า ลดลงไปเนี่ยเฮ้ยเราพลิ้วเรายังสบายอยู่อาวุธหนักขึ้นเราพอเบียดพอสู้คู่ต่อสู้ได้ค่าลดไปดีกว่าน้องแต่รุ่นไฟเวทเนี่ยมันจะหนักทุกคนจะต้องฝรั่งเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเนี่ย